เยอะทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สดใส มาดามบอกว่าอยากได้รถใหม่ หมอสุนิลก็บอกว่าเอาเลย เดี๋ยวจัดให้ไป ปูจ้า
โอเคป่ะ
โบราณนี่สีแดง
ชอบ
เลย
โอเค
ลงบัญชีไว้ลัมโบสีฟ้า
ชอบ
ซื้อเลยลัมโบสีเขียว เอา
ชอบ
ชอบอีก
ชอบ
ซื้อเลยสามคันแล้วนะคุณจะเอากี่คันเนี่ย
ไม่เป็นไรตังสามี โอเค
เอาคำถามอีกสีเหลืองก็ปอร์เช่มีแล้ว หรือว่าเอาสีเหลือง
ชอบ
ชอบอีกแล้ว ชอบอีกแล้ว ชอบอีกแล้วสี่คันแล้วหนึ่งสองสามสี่โอ้ยสีนี้ผมชอบมาก อันนี้คนอื่นห้ามขับหมอสุนิลจะขับอย่างเดียว หมอสุนิลซื้อเลย
ชอบ
ปูจ้ามันเกือบสามร้อยกว่าล้านแล้วนะตอนนี้
ไม่เป็นไร
ผมว่านะ แค่นี้พอก่อนสำหรับอาทิตย์นี้ และเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาที่โชว์รูมนี้อีก
โอเค หลังจากอันนี้ไปซื้อกระเป๋า matching
โอเค ไปซื้อกระเป๋า เดี๋ยวผมจะซื้อมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งเยี่ยว